พบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานจุกซอยผมป๊อตเพลีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงซอยนี้ออกไหนได้นะครับครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ระหว่าง แยกพัฒนาการนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางแยกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปในภายในซอยนะครับ ว่าเราจะไปออกไหนได้นะครับ ผมก็เริ่มขี่เข้ามาภายในซอยนี้นะครับ ก็ เราไปดูพร้อมๆกันว่าจะไปที่ไหนได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสองเลน ไม่ควรขับขี่รถเร็วนะครับ อันตรายนะครับ เกิดมีเด็กวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานแรกนะครับ ที่ที่ผมจะต้องขึ้นมานะครับ เป็นสะพานข้ามคลองนะครับ เล็ก ๆ นะครับ นี่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีโค้ง นะครับ แต่ไม่โค้งมากเกินไปก็พยายามขี่เบาๆหน่อยนะครับ เผื่อ มีดงมีเด็กหรือมีรถวิ่งเข้ามาออกมาระหว่างซอยนะครับ เพราะในนี้ซอยเยอะมากครับ ก็ตามมาดูพร้อมกันครับ ภาพอาจจะไม่ชัดมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาดึกพอสมควรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ทีนี้ผมผ่านมาสะพานแรกนะครับ นี่เป็นสะพานที่สองนะครับ ที่ผมจะต้องข้ามเป็นสะพานข้ามคลองเล็ก ๆ นะครับ นี่นะครับ ก็จะข้ามสะพานที่สองนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าผมจะไปตามเส้นทางนะครับ เส้นทางบังคับไปตรงไหน ผมก็จะไปเส้นทางนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพอรู้พร้อมๆกันนะว่าว่าไปออกที่ไหนได้นะครับ นี่นะครับเนี่ยผมมาเจอระหว่างทางแยกเนี่ย ทางแยกเนี่ย ถ้าเลี้ยวเลี้ยวขวานี่นะผมจะไปกำนันแมนได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าผมเลี้ยวขวาเนี่ยผมจะไปกำนันแมนแต่ผมไม่เลี้ยวนะครับ ผมจะตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ว่าผมจะพาไปออกที่ไหนได้นะครับ สะพานที่สามนะครับ ที่เราจะต้องข้ามคลองเล็กๆเนี่ยครับ เป็นสะพานที่สามนะครับ นี่ผมก็ข้ามสะพานที่สามนะครับ นี่นะครับ เราไปดูพร้อมๆกันครับ แล้วเราก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆ ไปตามเส้นทางบังคับเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นสะพานที่สี่นะครับ ที่ผมจะต้องข้ามพาข้ามนะครับ เป็นคลองเล็ก ๆ นะครับ ต้องข้ามนะครับ แล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโค้งนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ไม่ควรขับขี่เร็วนะครับ เราก็ไปตามเส้นทางเลยนะครับเส้นทางโค้งนี่ ไม่ควรขับขี่เร็วนะครับ อันตรายนะครับ เพราะรถกลางค่ำกลางคืนนะครับ กำลังจะข้ามสะพานที่ห้าแล้วนะครับ ต้องเอาวิ่งเข้ามานี่นี่สะพานที่ห้าแล้วนะครับ ก็เป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆก็ ค่อยๆข้ามนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือสะพานที่ห้านะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆขี่ไปนะครับทีนี้ผมข้ามมาแล้วนะครับสะพานที่ห้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะกำลังจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับไปตามเส้นทางเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนครับเพราะว่าไม่มีทางเลี้ยวนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ผมก็กำลังข้ามสะพานข้ามคลองที่หกนะครับ สะพานข้ามคลองที่หกนะครับก็ค่อยๆข้ามนะครับ นี้ผมกำลังจะข้ามคลอง อ่าสะพานข้ามคลองที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นทางโค้งนะครับค่อยๆขี่นะครับ นี่ก็จะเป็นทางโค้งนะครับ พอลงจากสะพานที่เจ็ดมานะครับก็เลี้ยวซ้าย ไปเรื่อยๆตามเส้นทางเลยนะครับ เจ็ดนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นสะพานที่แปดนะครับสะพานที่แปดข้ามคลองเล็กๆนะครับผมกำลังจะข้ามคลองที่แปดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับไปตามเส้นทางเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นระหว่างหน้าวัดลังบัวนะครับนี่ด้านนี้เป็นหน้าวัดเราต้องผ่านหน้าวัดลังบัวนะครับแล้วเราเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปตามเส้นทางเลยนะครับ ไปตามเส้นทางนะครับนี่ผมผ่านหน้าวัดลังบัวมาแล้วนะครับเราก็ไปตามเส้นทางไปเรื่อยๆ ครับนี่ก็จะเป็นสะพานที่เก้านะครับข้ามคลองนะครับสะพานที่เก้านะครับนี่นะครับเป็นคลองเล็กๆนะครับ นี่ข้ามมาแล้วนะครับสะพานที่เก้าแล้วไปตามเส้นทางเลยนะครับ สะพานที่สิบนะครับนี่ก็เป็นสะพานที่สิบนะครับกำลังจะข้ามคลองนะครับสะพานที่สิบ นี่นะครับไปตามเส้นทางเลยครับ ก็จะเป็นสะพานที่สิบเอ็ดนะครับข้ามคลองเล็กๆนะครับ สะพานที่สิบเอ็ดนะครับข้ามคลองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปตามเส้นทาง นะครับ เส้นทางเลยครับโค้งเยอะพอสมควรนะครับ โค้งเยอะพอสมควรไปตามเส้นทางเลยนะครับ ก็เป็นสะพานที่สิบสองแล้วนะครับสะพานข้ามคลองเล็กๆสะพานที่สิบสองแล้วนะครับ ข้ามสะพานเลยครับ นี่คือสะพานที่สิบสองแล้วนะครับ แล้วก็ไปตามเส้นทางเลยนะครับไปเรื่อยๆรถใหญ่สวนมานะครับ ก็ ผมกำลังจะข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพานที่สิบสามนะครับ อันนี้เป็นสะพานที่สิบสามนะครับเราก็ข้ามคลองที่สิบสามแล้วนะครับ ลงไปเรื่อยๆตามเส้นทางนะครับ ที่ผมก็ผ่านมาหน้าวัด อ่าโพนอนนะครับด้านหน้าที่เห็นอยู่ด้านหน้าซ้ายมือนี่นะครับจะเป็น อ่าวัดอ่างแก้วนะครับวัดอ่างแก้วผมกำลังจะข้ามสะพานวัดอ่างแก้วนี่นะครับเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆนะครับเป็นสะพานที่สิบสี่นะครับ สะพานที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ตรงไปตามเส้นทางเรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็จะตรงไปเรื่อยๆเป็นตามเส้นทางบังคับนะครับ ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับนี่ก็ ตอนนี้ ผมกำลังจะข้ามคลองท้ายนะครับ ก็ เป็นคลองคลองที่สิบห้านะครับคลองที่สิบห้าที่เห็นทางด้านหน้านี่ครับอยู่ใต้สะพานพอดีนะครับ ตอนนี้ผมก็มาโผล่ระหว่าง เทิดไทย นะครับสี่สิบแปดนะครับเขตภาษีเจริญนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็มาเส้นทางนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ มามา อ่าที่หน้าปากซอยนะครับตอนนี้ผมมาที่หน้าปากซอยเทิดไทยสี่สิบแปดนะครับเขตภาษีเจริญนะครับก็มาออกซอยนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอ่าสถานีรถไฟฟ้านะครับ ก็ช่วงซอยนี้ออกไหนได้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ชำนาญทางนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะพาพี่ๆน้องๆไปออกที่ซอยไหนนะครับช่วงนี้ก็ สวัสดีนะครับ